สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรื่องปฐพีไร้พ่ายสนุกมากค่ะ ดูไปก็ขำไปนะคะ ฉากที่แบบโอ้เหมือนกับรุ่นใหญ่เขาจีบกันอยู่นะคะ โดยเฉพาะท่านมหาเทพหน้ามึนของแอดวานน่ารักมากเลยสำหรับคุณหลินเกิงซินนะคะ <laughs> แล้วก็นางเอกของพวกเราพร้อมบวกนะคะ พร้อมลุยตลอดค่ะ เป็นสายลุยส่วนพระเอกนั้นนะคะเอ่อท่านมหาเทพดูเป็นแนวเรียบร้อยนะคะ ดูการนั่งการเดิน แล้วก็การพูดคุยบางทีก็เนี่ยบอกแล้วว่าจีบสาวไปแบบในลักษณะที่หน้ามึนๆนะคะ ก็สร้างความเฮฮาให้กับพวกเราได้ก็อมยิ้มกันไปเรื่อยๆ นอกจากนี้นักแสดงท่านอื่นๆนะคะ อย่างพระรองก็หล่อมากค่ะโมฟังนั่นเองนะคะ แล้วพระรองสองก็น่ารักดีอย่างฟู่หลงจินนะคะ ท่านเซียนฟู่หลงผู้ไม่เอาถ่านของพวกเรา แต่จริงๆแล้วเขาสามารถจะล้างไอปีศาจได้นะ เขาก็เก่งอยู่สำหรับคนคนนี้นะคะ เพียงแต่ว่าบุคลิกของเขาคือเขาเป็นหลานเง็กเซียนฮ่องเต้ไงก็ไม่ต้องมีความทุกข์ร้อนอะไรนะคะ <laughs> นี่ก็คือฟู่หลงจินค่ะ อ๋อพอพูดถึงเง็กเซียนฮ่องเต้นะคะ ได้คุณหลิวกวนหลินมาแสดงนะคะ ก็ตลกมากๆเลย เขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากนะเพื่อนๆ บทที่แอดหวานจำเขาได้สุดๆคือบทกัวข่ายนะคะ จากเรื่องฉินนะคะ กำเนิดแผ่นดินมังกร โอ้โห โคตรจะเล่นได้โคตรจะดีเลยนะคะ มีสองมือตบให้ไม่พออ่ะ เออ <laughs> อยากจะมีมือเพิ่มแล้วตบให้เลยนะคะ เล่นดีมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ สำหรับใน episode นี้นะคะ หวานจะมาพูดถึงตัวร้ายค่ะ ตัวร้ายที่สุดนะคะ ของเรื่องปฐพีไร้พ่ายนั้นนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ฝู่เซิงหรือเปล่านะ จริงๆแล้วไม่ใช่ฝู่เซิงค่ะ มีตัวที่มันร้ายกาจกว่าตัวฝู่เซิงเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวหวานจะเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ นำแสดงโดยคุณเจ้าลี่อิง แล้วก็คุณหลินเกิงซินนะคะ ถือว่าเป็นตัวแม่ตัวพ่อค่ะ ในตอนนี้ on air อยู่นะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็มีเนื้อเรื่องเป็นแนวแบบเทพนิยายเซียนเซียนะคะ ก็โครงเรื่องก็ไม่ได้ต่างจากเซียนเซียเรื่องอื่นๆ คือมันจะต้องมีด่านเคราะห์ของของความรักนะคะ เพราะมันมีคำว่ากฎสวรรค์อยู่เพื่อนๆ แล้วกฎสวรรค์เนี่ยมันก็จะมีข้อบังคับนะคะ ให้กับพวกเหล่าแบบเทพรวมทั้งอย่างมหาเทพอย่างท่านสิงจือด้วยก็ไม่เว้นนะคะ ก็อยู่ภายใต้เหมือนกับกฎสวรรค์เนี่ยแหละค่ะ เพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันมีความพิเศษนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหวานจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วทำไมพวกเขาถึง happy ending กันได้นะคะ ลักษณะของเซียนเซียนะคะ ละครเทพนิยายเนี่ย มันก็ต้องเป็นความรักเกี่ยวกับแบบเทพ ปีศาจ เทพเทพ เซียนเซียน หรือไม่ก็มารกับแบบมารกับมารอะไรแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะข้ามสปีชีส์กันนะคะ ก็เหมือนกับว่า ระหว่างเทพกับปีศาจแล้วก็ต้องมีความรักใต้ล่ารักสามภพแล้วก็มีชีวิตอยู่เพื่อเพื่อความรับผิดชอบค่ะ ทีนี้นะจุดนี้นะคะ พวกเขานั้นจะเลือกที่จะทิ้งความรัก ระหว่างชายหญิงแล้วก็มาแบบต่อสู้เพื่อความชอบธรรมนะคะ รักษาความสงบของสามภพอะไรประมาณนี้ อันนี้คือพูดถึงในแนวเซียนเซียทั่วๆไปนะคะ แล้วนอกจากนี้แล้วมันจะต้องมีเรื่องราวของการใช้นะคะเวทพลังวิญญาณในการผนึกนะคะอะไรสักอย่างหนึ่งไว้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการผนึกพวกพวกมารนะคะ พวกปีศาจร้ายๆเอาไว้ พวกผู้ร้ายอะไรแบบนี้แหละค่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นพล็อตเรื่องเซียนเซียแบบล้าสมัยนะคะ แต่มันก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอดค่ะเพื่อนๆ ก็บอกแล้วว่าพวกเราถ้าพูดถึงเซียนเซียปุ๊บก็ต้องนึกถึงด่านเคาะเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ พระเอกกับนางเอกส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องเสียสละตัวเองนะคะ เพื่อที่จะแบบดำรงไว้ซึ่งกฎแห่งสวรรค์หรือไม่ก็ดำรงไว้ซึ่งสามภพแห่งนี้ค่ะก็ในเรื่องปฐพีไร้พ่ายนี้นะคะ เราก็เห็นทรงเนี้ยมาตั้งแต่ตอนเริ่มเรื่องแล้วนะคะ แต่ว่าตอนเริ่มเรื่องนั้นก็คือพระเอกที่เป็นมหาเทพนั้นลงไปผ่านด่านเคราะห์อยู่ที่โลกมนุษย์นะคะ แต่ว่าความทรงจำไม่หายไปไหนเนาะ อันนี้เป็นอภิสิทธิ์นะคะของผู้ที่เป็นเซินนะคะเซินจินค่ะ ก็คือจะดื่มน้ำลืมเลือนหรืออะไรก็ตามก็จะไม่ลืมอยู่ดีนะคะ ส่วนท่านอ๋องปี้ซางนะคะเซินหลีของพวกเรานั้นหลังจากประสบปัญหาก็หนีลงไปเนาะหนีการแต่งงานก็ไปเจอกันณจุดนั้นนะคะ ทีนี้ก็คือมันก็จะต้องมีเรื่องค่ะที่เกี่ยวกับเทพบรรพกาลนะคะ เทพเจ้าโบราณอย่างสิงจือเนี่ยก็คือเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนนะคะ เขานั้นก็ได้ใช้พลังของเขานั้นผนึกค่ะปีศาจเอาไว้ในฉีเทียนหยวนนะคะ หรือว่าเหอะไรนะเหวเหวฉีเทียนนะคะ เอาไว้ตรงนั้นเพื่อที่จะแบบปกป้องให้สามภพนี้มีความสงบสุข ไม่ให้ถูกแบบลุกลานแล้วก็ฆ่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จากไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกปีศาจไร้กาจเนี่ยนะคะ ทีนี้ค่ะ พอผนึกไว้แล้วเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของของทางเผ่าปีศาจหรือว่าในในละครคือทางดินแดนวิญญาณนะคะ โดยมีท่านอ๋องปี้ซางเซินลี่นั้นก็เป็นจอมทัพอยู่นะคะ ให้คอยดูแลนะคะ ไม่ให้แบบว่าถ้าไม่ไม่ให้มันเกิดแบบมีอะไรสิ่งที่ผิดปกติ ถ้าผิดปกติปุ๊บก็ต้องรายงานจากสวรรค์นะคะทีนี้ท่านอ๋องปี้ซางของพวกเรานะคะ ก็บังเอิญว่าได้รับราชโองการที่จะต้องแต่งงานก็เลยข้าไม่แต่งค่ะข้าไม่แต่งก็เลยอ่ะโดนไล่ตามไปแล้วก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ตกไปนะคะ อย่างโลกมนุษย์นั่นเองค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ทางด้านของของนางเอกของพวกเรานะคะ ก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็อ่อนแอไปเป็นไก่อยู่ แล้วก็พอหลังจากนั้นผ่านนะคะ ผ่านเรื่องราวค่ะ ก็ได้รับการรักษาโดยสิงหวิน ซึ่งก็คือสิงจือนั่นเองนะคะ จนกระทั่งท่านอ๋องปีซางของพวกเรากลับมาได้ค่ะ พอกลับมาได้แล้วมาที่แดนวิญญาณอีกนะคะ ทางด้านของฉีเทียนหยวนนะคะ ไอเหวฉีเทียนตรงนั้นก็เกิดความสับสนวุ่นวายขึ้นค่ะ ดังนั้นก็เลยมีการตื่นตัวกันนะคะ ว่าเอาละถึงคราวที่จะต้องเสียสละกันอีกแล้วนะคะ อย่าง ท่านอ๋องเซินลี่ ท่านอ๋องปี้ซางเซินหลีของพวกเรานี้ก็ต้องเป็นด่านแรกเนาะ ถ้ามีตัวอะไรหลุดมาก็ต้องไปต้านเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะรอนะคะ ท่านมหาเทพสิงจือนั้นลงมาผนึกเอาไว้นะคะ แต่ทีนี้ค่ะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็คือไอ้ตัวร้ายที่สุดในรายการเรื่องไปเนี่ยในซีรีส์เรื่องปฐพีไร้พ่ายเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่ฝู่เซิงค่ะเพื่อนๆ แต่จริงๆแล้วไอ้ตัววายร้าย last boss นะคะ จริงๆแล้วก็คือตัวของท่านอาจารย์นะคะ ของอ๋องปี้ซางเซินหลีนั่นแหละค่ะ คนปัจจุบันก็คือมู่เยี่ยนะคะ คนนี้แหละ คนนี้แหละ ซึ่ง ยังไงดี คือคนปัจจุบันหลิวหลิวหมิงนะคะ แล้วก็จะมีมู่เยี่ย แล้วก็มีหลิวอี้นะคะ ซึ่งเป็นท่านแม่ของเซินลี่ แล้วก็เป็นอาจารย์ของหลิวหมิงอีกทีหนึ่งค่ะ เหตุมันเกิดเมื่อหลายพันปีก่อนนะคะ หลิวหมิงนั้นน่ะเป็นแบบได้สร้างสัตว์ประหลาดหรือว่าปีศาจขึ้นมานับเป็นพันๆตัวเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเขานั้นต้องการที่จะใช้มันเพื่อเอามาโค่นล้มค่ะ ไอ้ทั้งสามภพเลยโค่นล้มทั้งอาณาจักรทั้งสามเลยนะคะ ไอ้อย่างตัวสุนัขจิ้งจอกหางแมงป่องที่พวกเราได้เห็นนั่นนะคะ ก็ถูกคุมขังเอาไว้นะคะ แล้วมันหลุดออกมาก็มาทำร้ายท่านอ๋องปี้ซางของพวกเรานะคะ ทีนี้หลังจากนั้นจริงๆแล้วศึกนี้ก็ใหญ่เนาะ ก็เกือบตายเช่นเดียวกัน แล้วทีนี้นะคะ แค่ตัวนี้ตัวเดียวที่หลุดออกมาเนี่ยก็ถือได้ว่าหลิวหมิงสร้างเก่งมากๆเลย แล้วก็มีพลังมากที่จะสามารถที่จะล้มล้างอาณาจักรทั้งสามได้นะคะ แล้วหลิวหมิงเนี่ยแหละค่ะ เขาสร้างฝู่เซิงขึ้นมาค่ะ สร้างฝู่เซิงขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาควบคุมสัตว์ประหลาดเหล่านี้นะคะ ก่อนหน้าฝู่เซิงนั้นเขาได้สร้างเฟิงหลายขึ้นมา เฟิงหลายนั้นเรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งอสูรเลย ราชาแห่งสัตว์ประหลาดทั้งหลาย เฟิงหลายนี่คือพ่อของเซินลี่นะเพื่อนๆ นี่แหละถูกสร้างขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะ นี่เนื่องจากว่าเฟิงหลายนั้นอยู่เหนือการควบคุมของหลิวหมิงไปอีกค่ะดังนั้นแล้วนะคะ หลิวหมิงก็เลยต้องสร้างฝู่เซิงขึ้นมาด้วยค่ะ แล้วสำหรับฝู่เซิงกับเฟิงหลายเนี่ยมันก็มีสิ่งที่มัน collab กันอยู่นะคะ ก็คือทางด้านของหลิวหมิงคนสร้างเนี่ยต้องการจะสร้างนะคะเฟิงหลายมาเพื่อสกัดกั้นภัยพิบัติของฝู่เซิงค่ะ แต่ทีนี้นะคะก็มีตัวแปรอื่นอย่างเช่นท่านมหาเทพสิงจือค่ะ เชื่อว่าเฟิงหลายนั้นเป็นราชานะคะแห่งอสูรแห่งสัตว์ประหลาดที่แท้จริงดังนั้นเขาก็เลยเอาเฟิงหลายเนี่ยแหละค่ะไปไปปิดผนึกไว้นะคะในถ้ำฉี่เฟิงนั่นเองค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือเก็บมาไม่หมด เออ ท่านมหาเทพเราเมื่อพันปีก่อนเก็บไม่หมด จริงๆแล้วจะต้องเก็บไอ้เจ้าฝู่เซิงอ่ะกับเฟิงหลายทั้งคู่เลยเข้าไปผนึกไว้ในถ้ำฉี่เทียนนะคะ แต่เพียงแต่ว่าในตอนนั้นท่านสิงจือไม่รู้ว่าหลิวหมิงนั้นสร้างฝู่เซิงขึ้นมาด้วยอีกทีหนึ่งนะคะฝู่เซิงนั้นเมื่อพันปีก่อนก็เลยหลบหนีออกมาได้ แล้วก็นี่แหละภารกิจหลักของเขาก็คือต้องทำลายผนึกนะคะ เพื่อเพื่อจะสนองตอบต่อความจงรักภักดีของเขาที่มีต่อหลิวหมิง แล้วก็ต้องแบบ ช่วยให้เฟิ่งหลายนะคะออกมาได้ด้วยนะคะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นเป็นลูกน้องของหลิวหมิงเช่นเดียวกันพวกเขาก็ไม่ได้เรียกแบบหลิวหมิงว่านายแต่เขาเรียกว่าแบบอาจารย์อะไรแบบนี้นะคะเป็นความจงรักภักดีนะคะต่อทั้งนายแล้วก็อาจารย์ของเขานั่นเองค่ะเขานั้นก็เลยจะต้องทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้มันบรรลุเป้าหมายนะคะความแข็งแกร่งของหลิวหมิงนะคะคือหลิวหมิงนั้นก็ยังอยู่เพื่อนๆแต่ว่าอยู่ในลักษณะของมวลสารนะคะเดี๋ยวหาร่างออกมาก็จะมีความน่าเกลียดมีความทรงพลังมากๆเลยค่ะถึงแม้ว่าพลังของเขานั้นมันจะสูงไม่เท่ากับท่านมหาเทพสิงจือของพวกเรานะคะแต่ว่านะคะคือยังไงดีทั่วทั้งสามภพเป็นรองอยู่แค่สิงจือเอาไงล่ะแล้วทีนี้นอกจากนี้แล้วท่านสิงจือนั้นเหลือคนเดียวเป็นเทพบรรพกาลเป็นเทพโบราณนะคะที่เหลือเพียงองค์เดียวเท่านั้นองค์อื่นก็ตุยไปแล้วอีกองค์หนึ่งไป ตตลอนตลอนอยู่ที่โลกมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นคือเหมือนไม่มีพวกค่ะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีอำนาจมีพลังสูงนะคะแต่ว่าทางด้านของหลิวหมิงนี่มีเป็นฝูงเลยสำหรับสำหรับสัตว์ประหลาดนะคะสำหรับคนที่สนับสนุนเขาถึงแม้ว่าจะมีพลังนะคะด้อยกว่าสิงจือนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะแนวเซียนเซียเนี่ยก็คือเอ่ออธรรมก็ต้องพ่ายแพ้ไปเพราะฉะนั้นสิงจือกับอ๋องปี้ซางเซินหลีของพวกเรานั้นนะคะก็ช่วยกันรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองค่ะก็สู้กันจนเลือดโทรมกายนะคะพระเอกก็กระอักเลือดไปหลายที <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าพวกเขารอดค่ะตอนจบมันเป็นเช่นนี้ค่ะเพื่อนๆก็คือว่าทั้งคู่นะคะสิงจือนั้นก็ไม่มีหน้าที่ที่จะต้องมาต้องมาดูแลเรื่องของผนึกเรื่องของอะไรอีกแล้วนะคะเพราะว่าทำลายพวกปีศาจไปหมดแล้วเขาก็ไปใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ค่ะส่วนอ๋องปี้ซางเซินหลีของพวกเรานั้นก็ไม่มีหน้าที่ที่จะต้องเป็นจอมทัพนะคะอยู่ที่แดนวิญญาณหรือว่าแดนปีศาจอีกแล้วนะคะก็ไปเกิดเป็นมนุษย์เช่นเดียวกันพวกเขาไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์นะคะก็อยู่ในกระท่อมที่เดิมแล้วก็มีเถาองุ่นนะคะนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็เหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนตอนเริ่มต้นเรื่องเลยนะคะ <laughs> ณจุดนี้นะคะก็เลยทำให้สามารถจะแบบพระเอกนางเอกนั้นจบ happy ending ได้ในนวนิยายนั่นเองเพราะว่าทั้งคู่นั้นนะคะไม่ได้สวมหัวโขนของการเป็นมหาเทพอีกแล้วแล้วก็ไม่ได้สวมบทบาทของการเป็นท่านจอมทัพของแดนอสูรอีกแล้วค่ะทั้งคู่นั้นปลดระวางนะคะแล้วก็ไปเป็นมนุษย์ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดานะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็ขอให้ดูซีรีส์เรื่องนี้อย่างมีความสุขกันทุกคนค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ